ถ้าคุณได้รับมรดก500 ล้าน แต่ในคืนหนึ่งมีคนเขียนบนมือคุณว่า หนีไปเร็ว คุณจะทำอย่างไร เรื่องราวเบื้องหลังบ้านหลังใหญ่ความลับของเงามืดและเสียงกระซิบจากความตายทุกอย่างกำลังรอคุณอยู่ในคลิปนี้ ฉันได้รับมรดก500 ล้านจากพ่อแม่ บ้านใหญ่ที่ตั้งอยู่บนเนินเขากลายเป็นที่พักของฉันและสามี ผนังหินอ่อนเย็นเยียบสะท้อนแสงโคมระย้าแวววาว กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยคลุ้งผสมกับกลิ่นไม้ขัดใหม่ เสียงนาฬิกาโบราณดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอแต่ในใจฉันกลับไม่สงบ แม่บ้านของบ้านสามีเดินผ่านฉันอย่างเงียบงัน เธอก้มหน้าไม่สบตาแต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ฉันยื่นมือออกไปรับถาดชาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้หัวใจฉันแทบหยุดเต้น เธอคว้ามือฉันไว้แน่นมือเธอเย็นจัดเหมือนน้ำแข็ง นิ้วเรียวของเธอเขียนบางสิ่งลงบนฝ่ามือฉันด้วยแรงสั่นๆ ฉันก้มมองลายเส้นหยาบกระทบกับผิวจนรู้สึกเจ็บ คำที่เธอเขียนชัดเจนและน่ากลัวเกินบรรยาย หนีไปเร็ว หัวใจฉันเต้นแรงราวกับจะทะลุอก ลมหายใจติดขัดเหงื่อซึมออกตามไรผมทั้งที่อากาศเย็น ฉันเงยหน้ามองไปทางเธอแต่เธอรีบผลักไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสียงประตูไม้บานใหญ่ปิดดังสนั่นสะท้อนก้องไปทั่วโถงหินอ่อน ความเงียบปกคลุมแต่ในเงานั้นฉันเหมือนเห็นสายตาของใครบางคนจับจ้องอยู่ แผ่นหลังฉันขนลุกวาบราวกับมีคนยืนอยู่ใกล้มากเกินไป มือที่ยังคงสั่นกำแน่นเพื่อซ่อนร่องรอยตัวอักษรนั้นไว้ หัวสมองเต็มไปด้วยคำถามและความหวาดหวั่น ภายในบ้านใหญ่ที่หรูหรากลับมืดมนอย่างน่าประหลาด ฉันก้าวถอยหลังเพียงเล็กน้อยเสียงฝีเท้าบางอย่างก็ตามมาอย่างช้าๆ เสียงนั้นหนักแน่นแต่แฝงไปด้วยความตั้งใจให้ฉันได้ยิน ทุกประสาทสัมผัสของฉันเริ่มตึงเครียด กลิ่นอับบางอย่างแทรกเข้ามาแทนที่กลิ่นหอมเดิม สายลมเย็นจากหน้าต่างที่เปิดไว้พัดเข้ามาทำให้ผ้าม่านไหวโบกช้าๆ แต่ฉันรู้สึกว่ามีสายตาที่มองมาจากมุมมืดที่ฉันไม่อาจหันไปเจอได้ หัวใจฉันเต้นแรงรัวเหมือนกลองศึก ฝ่ามือที่กำแน่นยังคงเก็บคำเตือนนั้นไว้ราวกับเป็นความลับที่ไม่อาจเปิดเผย ฉันพยายามก้าวไปข้างหน้าแต่ทุกก้าวเหมือนถูกถ่วงด้วยก้อนหินหนัก เสียงฝีเท้าที่ตามมาด้านหลังยังคงก้องชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ฉันหันไปช้าๆแต่สิ่งที่เห็นคือโถงว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ความว่างเปล่านั้นกลับทำให้ฉันยิ่งรู้สึกอึดอัด แสงไฟจากโคมระย้าเริ่มกระพริบอย่างผิดปกติ เงาของมันสั่นไหวบนผนังหินอ่อนเหมือนเงามนุษย์หลายคนกำลังเคลื่อนไหว ฉันรีบเดินไปทางบันไดใหญ่เสียงส้นรองเท้าของฉันกระแทกกับพื้นหินจนดังสะท้อน ขณะนั้นเองฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เสียงแหบแผ่วเหมือนออกมาจากในผนัง เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ ฉันหยุดนิ่งตัวแข็งทื่อร่างกายสั่นไหวโดยไม่รู้ตัว ลมหายใจขาดห้วงมองรอบๆแต่ไม่มีใครอยู่เลย สายตาของฉันจับไปที่กรอบรูปขนาดใหญ่ที่แขวนอยู่บนผนัง รูปถ่ายครอบครัวของสามีในอดีต ในภาพนั้นทุกคนยิ้มแต่ดวงตาของคนที่ยืนข้างหลังสุดกลับเหมือนมองมาที่ฉันโดยตรง ฉันขยับถอยหลังแต่เท้าสะดุดพรมหนาเกือบล้ม มือเอื้อมไปจับราวบันไดไม้โอกมันเย็นจัดเหมือนจับโลหะ ฉันสูดลมหายใจลึกเพื่อเรียกสติแต่กลิ่นอับชื้นกลับแทรกเข้ามาในจมูก กลิ่นนั้นไม่เหมือนกลิ่นไม้ไม่เหมือนกลิ่นฝุ่นแต่เหมือนกลิ่นเก่าที่ถูกเก็บซ่อนมานาน เสียงฝีเท้าอีกครั้งดังขึ้นคราวนี้ดังมาจากชั้นบน ช้าๆหนักแน่นเหมือนใครบางคนตั้งใจเดินตรงมาหาฉัน ฉันเงยหน้ามองไปยังความมืดบนบันได ตรงนั้นมีเพียงเงาร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ในความมืด เขาไม่ขยับแต่ฉันรู้ว่าเขามองตรงมาที่ฉัน หัวใจฉันแทบหลุดออกมาจากอก มือที่ยังคงกำแน่นสั่นหนักขึ้น ตัวอักษร หนีไปเร็ว บนฝ่ามือเหมือนแผ่เสียงเตือนในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ร่างกายของฉันอยากวิ่งหนีแต่ขาแข็งทื่อ บรรยากาศรอบตัวเหมือนถูกบีบให้แคบลง เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้งคราวนี้ดังชัดเจนกว่าเดิม เธอไม่ควรรับมรดกนั้น ฉันกัดริมฝีปากจนเลือดซึมแต่ไม่กล้าร้องเสียงออกมา สายลมแรงพัดเข้ามาทางหน้าต่างผ้าม่านปลิวแรงราวกับจะฉีกออก โคมไฟบนเพดานแกว่งช้าๆส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดน่าขนลุก ฉันรู้สึกว่ามีเงาอีกหลายเงาโอบล้อมเข้ามาใกล้ ร่างกายสั่นสะท้านจนแทบยืนไม่ไหว ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นแรงกดดันมหาศาล ความหรูหราของบ้านกลับกลายเป็นกรงขัง ฉันหันไปมองมือที่ยังคงสั่นและคำเตือนนั้นยังคงชัดเจน หนีไปเร็ว แต่คำถามใหญ่ที่สุดในหัวฉันคือหนีจากใครและหนีไปที่ไหน ดวงตาของฉันเบิกกว้างมองไปที่ความมืดบนบันไดนั้นอีกครั้ง เงาสูงใหญ่ยังคงยืนนิ่งไม่ไหวติง แต่ความนิ่งนั้นกลับทำให้หัวใจฉันยิ่งเต้นแรง เสียงลมหายใจเบาๆราวกับคนกำลังหอบดังลอดลงมาจากชั้นบน ฉันก้าวถอยหลังอย่างระวังแต่พื้นไม้ใต้เท้ากลับส่งเสียงเอี๊ยดอาด เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วโถงเงียบๆราวกับเป็นการประกาศว่าฉันกำลังพยายามหนี เงาที่อยู่บนบันไดขยับเพียงเล็กน้อย เพียงเสี้ยววินาทีนั้นฉันรู้สึกเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง เลือดในกายเย็นเฉียบ มือเย็นจนชาแต่ฝ่ามือยังคงกำคำเตือนนั้นแน่นราวกับเป็นสิ่งเดียวที่ฉันพึ่งพาได้ ฉันตัดสินใจหันหลังวิ่งไปทางห้องโถงด้านข้าง เสียงลมจากหน้าต่างที่เปิดอยู่พัดเข้ามาแรงขึ้น ผ้าม่านสีแดงเข้มสะบัดอย่างรุนแรงเหมือนมีใครกำลังดึงมัน ประตูไม้บานใหญ่ที่เคยเปิดอยู่กลับปิดสนิท ฉันเอื้อมมือไปบิดลูกบิดแต่ไม่ขยับเลย เหมือนถูกล็อกจากด้านนอก เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังใกล้เข้ามาอีก แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงหนึ่ง เสียงฝีเท้าหลายคู่ประสานกันก้าวช้าๆสม่ำเสมอ เหมือนมีใครหลายคนกำลังลงมาจากชั้นบนพร้อมกัน ฉันรีบวิ่งไปทางห้องรับแขกใหญ่ที่อยู่ด้านขวา ไฟในห้องนั้นสว่างจ้าเกินปกติจนแสบตา ในห้องเต็มไปด้วยรูปถ่ายครอบครัวแขวนเรียงรายเต็มผนัง ฉันหยุดหายใจเมื่อเห็นบางสิ่ง ในรูปถ่ายหลายรูปใบหน้าของฉันปรากฏอยู่ ทั้งที่ฉันไม่เคยถ่ายภาพเหล่านั้นมาก่อน ในภาพฉันยืนอยู่ท่ามกลางครอบครัวของสามี แต่สีหน้าในภาพไม่ใช่รอยยิ้มมันคือแววตาที่หวาดกลัว ฉันก้าวถอยหลังอย่างแรงจนเกือบชนแจกันโบราณที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ หัวใจฉันเต้นแรงแทบจะระเบิด เสียงกระจกสั่นดังมาจากหน้าต่างรอบห้อง ราวกับมีแรงมองจากด้านนอกพยายามทะลุเข้ามา ทันใดนั้นเสียงประตูห้องรับแขกปิดดังสนั่น ฉันหันขวับไปมือไม้สั่น ที่บานประตูมีเงาร่างหนึ่งยืนขวางไว้ ร่างนั้นสูงใหญ่แต่มองไม่เห็นใบหน้า เพียงแค่เงาดำทึบที่กำลังเคลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆ ฉันถอยจนแผ่นหลังชนกับผนังเต็มแรง เสียงหัวใจดังอยู่ในหูจนแทบไม่ได้ยินอะไร แต่แล้วเสียงกระซิบก็มาอีกครั้งคราวนี้ดังรอบตัวเหมือนหลายเสียงพูดพร้อมกัน หนีไปเร็วหนีไปก่อนที่มันจะสายเกินไป ฉันยกมือขึ้นกุมหูแต่เสียงนั้นยังคงชัดเจน เงาดำนั้นก้าวเข้ามาใกล้แสงไฟสว่างจ้ากลับไม่อาจทำให้เห็นใบหน้าได้ เหมือนความมืดกำลังกินทุกอย่างที่เข้าใกล้ ฉันมองหาทางหนีแต่ทุกหน้าต่างถูกปิดตายด้วยโซ่เหล็ก ความรู้สึกเหมือนถูกขังเริ่มกัดกินหัวใจ ฝ่ามือฉันร้อนเผาขึ้นอย่างประหลาด เหมือนตัวอักษรที่ถูกเขียนไว้กำลังลุกไหม้ ความเจ็บแสบวิ่งแล่นผ่านเส้นประสาท ฉันกัดฟันแน่นแต่ไม่กล้าร้อง เพราะเสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆกำลังหยุดอยู่ตรงหน้า เงาดำตรงหน้าเหมือนกำลังยืดสูงขึ้นเรื่อยๆ ร่างของมันบดบังแสงไฟจนห้องทั้งห้องมืดสนิท ฉันหายใจติดขัดร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้กับผนัง เสียงหัวใจเต้นแรงดังอยู่ในหูจนกลายเป็นเสียงก้องรบกวนสติ เงานั้นค่อยๆก้มต่ำลงเหมือนกำลังโน้มตัวเข้ามาใกล้ ลมหายใจของมันเย็นเยียบราวกับลมหนาวพัดผ่านกลางอก กลิ่นชื้นเก่าๆคล้ายกลิ่นห้องใต้ดินที่ไม่เคยถูกเปิดมานานลอยคลุ้งรอบตัว ฉันพยายามจะกรีดร้องแต่เสียงกลับติดอยู่ที่ลำคอ ฝ่ามือที่ร้อนเผาจนแทบไม่ยังคงกำแน่น อักษรคำเตือนหนีไปเร็วเหมือนกำลังส่องแสงอ่อนๆออกมาในความมืด เงานั้นหยุดอยู่ตรงหน้าห่างเพียงไม่กี่ก้าว ความเงียบปกคลุมเหมือนเวลาหยุดหมุน จากนั้นเสียงฝีเท้าอื่นๆดังประสานขึ้นอีกครั้ง ก้าวช้าๆก้องกังวานรอบตัวเหมือนมีหลายร่างเดินวนอยู่รอบห้อง เงามืดเริ่มปรากฏบนผนังทีละเงา แต่ไม่มีใครอยู่จริงในสายตาฉัน ผนังเต็มไปด้วยเงาคนหลายสิบที่ค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ ฉันกรีดร้องออกมาสุดเสียงคราวนี้เสียงหลุดออกไปได้ โคมไฟบนเพดานแกว่งแรงราวกับบ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน ประตูที่ถูกปิดสนิทค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆส่งเสียงคลืดคราด เบื้องหลังประตูคือความมืดมิดที่ลึกเกินกว่าจะมองเห็นปลายทาง ฉันไม่รู้ว่าเป็นทางรอดหรือกับดักแต่เสียงกระซิบรอบตัวกลับดังพร้อมกัน ไป ไปเดี๋ยวนี้ ฉันวิ่งสุดแรงพุ่งออกไปสู่ความมืดนั้น ลมหายใจหอบแรงน้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัว ฝ่าเท้าวิ่งเหยียบลงบนพื้นแข็งเย็นจัดเหมือนหินเปียก เสียงฝีเท้าหลายคู่ยังคงตามหลังมาใกล้ขึ้นทุกที ฉันมองไปข้างหน้าพยายามมองหาความสว่างแต่มีเพียงเงายาวทอดต่อเนื่อง กลิ่นอับหนาทึบขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก เพดานต่ำลงเรื่อยๆจนฉันต้องก้มตัววิ่ง เส้นทางแคบลงเหมือนกำลังพาฉันเข้าสู่ใต้ดิน เสียงกรีดร้องแหลมๆดังแทรกจากด้านข้างเหมือนมีใครถูกขังอยู่หลังกำแพง ฉันสะดุ้งจนแทบหยุดแต่เสียงฝีเท้าที่ตามมาทำให้ต้องวิ่งต่อ ในที่สุดฉันก็เห็นไฟริบหรี่ที่ปลายทาง แสงไฟสีส้มสลัวเหมือนเปลวตะเกียงเก่าๆ ฉันเร่งฝีเท้าวิ่งเข้าไปใกล้ แต่เมื่อถึงที่นั่นฉันพบประตูเหล็กสนิมบานหนึ่งตั้งตระหง่าน บนประตูมีสัญลักษณ์ประหลาดสลักไว้ มันคล้ายตาโตจ้องมองฉันโดยตรง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังมาจากภายในประตู อย่าเปิดถ้าเปิดเธอจะไม่เหลืออะไร ฉันยืนตัวสั่นหอบหายใจแรง หัวใจเหมือนถูกบีบจนเจ็บ แต่ฝีเท้าหนักที่กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆจากด้านหลังทำให้ฉันต้องตัดสินใจ มือฉันยกขึ้นแตะลูกบิดเหล็กเย็นเฉียบที่ชุ่มด้วยสนิม เลือดไหลซึมจากรอยขีดบนฝ่ามือเมื่อสัมผัสกับมัน เสียงประตูดังขึ้นช้าๆราวกับบานเหล็กกำลังครางโหยหวน เสียงเหล็กเสียดสีกันดังครืดคราดยาวนานเหมือนจะฉีกแก้วหู ประตูค่อยๆแง้มออกทีละน้อยเผยให้เห็นช่องว่างมืดมิดด้านใน ลมเย็นจัดพุ่งออกมาปะทะหน้าฉันกลิ่นชื้นและกลิ่นเน่าเหม็นแทรกเข้าปอดอย่างรุนแรงจนแทบอาเจียน หัวใจเต้นแรงรัวไม่เป็นจังหวะขาแข้งสั่นเหมือนจะทรุด แต่เสียงฝีเท้าหนักที่ยังคงใกล้เข้ามาเรื่อยๆบีบบังคับให้ฉันก้าวเข้าไป ในความมืดข้างในมีเพียงแสงไฟสลัวจากตะเกียงน้ำมันที่ติดอยู่บนผนังหินเก่าๆ เปลวไฟกระพริบไหวส่องให้เห็นทางเดินแคบและยาวลึกลงไปข้างล่าง ผนังเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนคล้ายมีใครเคยพยายามหนีออกมาแต่ไม่สำเร็จ เสียงหยดน้ำดังติ๋งๆตกลงบนพื้นหินเย็นชื้น ฉันก้าวช้าๆแต่เสียงกระซิบยังคงติดตามมาจากรอบตัว กลับไปไม่ได้แล้ว เธอต้องไปต่อ ฉันกัดริมฝีปากจนเลือดซึมเพื่อไม่ให้เสียงร้องหลุดออกมา ทุกก้าวที่เดินเหมือนกำลังลงสู่ที่ซึ่งไม่ควรมีใครค้นพบ อักษรบนฝ่ามือที่ร้อนเผากลับเริ่มเย็นลงทีละน้อย แต่ยิ่งเย็นร่างกายฉันกลับยิ่งสั่น ฉันมองไปข้างหน้าและทันใดนั้นสายตาก็สะดุดเข้ากับบางสิ่ง กรงเหล็กขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางทางเดิน ภายในกรงมีร่างหนึ่งนั่งกอดเข่าซ่อนใบหน้าไว้ เส้นผมยาวปรกหน้าดูยุ่งเหยิงเหมือนไม่ได้แตะต้องมานาน ฉันหยุดนิ่งรู้สึกเลือดในกายหยุดไหล ร่างในกรงค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆใบหน้าซีดขาวเหมือนกระดาษตาโบลึกว่างเปล่า ริมฝีปากแห้งแตกยิ้มออกมาอย่างช้าๆเสียงแหบพร่าดังลอดออกมาเธอก็มาที่นี่จนได้ ฉันถอยหลังอย่างแรงหัวใจแทบหลุดออกมาจากอก แต่เมื่อถอยหลังเสียงฝีเท้าหนักที่ตามมาจากด้านหลังก็ดังขึ้นใกล้มาก ราวกับใครบางคนกำลังก้าวเข้ามาในห้องเดียวกัน กรงเหล็กสั่นแรงร่างซีดขาวในนั้นหัวเราะเบาๆเสียงสะท้อนก้องไปทั่ว หนีไปสิถ้ายังคิดว่าจะหนีได้ ฉันสั่นสะท้านจนแทบยืนไม่อยู่ เลือดซึมออกจากฝ่ามือที่กำแน่นรอยตัวอักษรหนีไปเร็วเหมือนชุ่มด้วยเลือดสดใหม่ ทันใดนั้นไฟตะเกียงบนผนังทุกดวงดับลงพร้อมกัน ความมืดสนิทกลืนกินทุกสิ่ง มีเพียงเสียงฝีเท้าที่หยุดอยู่ข้างหลังฉันและลมหายใจเย็นเยียบที่รินรดต้นคอ ฉันแข็งทื่อเหมือนหินหัวใจเต้นแรงจนเจ็บในอก ลมหายใจนั้นเย็นเฉียบไหลผ่านต้นคอลงไปถึงแผ่นหลังราวกับมีน้ำแข็งไหลไปตามเส้นเลือด ความมืดหนาทึบรอบตัวทำให้ฉันไม่อาจเห็นสิ่งใดแต่ประสาทสัมผัสอื่นกลับชัดเจนยิ่งกว่าเคย เสียงเล็บยาวๆขูดกับผนังหินดังแกรกๆอยู่ใกล้หู กลิ่นคาวเลือดสดผสมกับกลิ่นชื้นของเหล็กเก่ากระแทกจมูกจนแทบสำลัก ฉันพยายามก้าวไปข้างหน้าแต่ขากลับไร้เรี่ยวแรงราวกับพื้นหินเหนียวหนืดพันธนาการฉันไว้ เสียงหัวเราะเบาๆของร่างซีดในกรงดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ยาวและสูงชันจนขนลุก เสียงหัวเราะนั้นสะท้อนก้องเหมือนมีหลายสิบเสียงหัวเราะพร้อมกัน ทันใดนั้นแสงไฟตะเกียงเพียงดวงเดียวก็ลุกวาบขึ้นเอง แสงนั้นเผยให้เห็นผนังหินที่เต็มไปด้วยรอยเขียน ทุกประโยคเหมือนกันหมด หนีไปเร็ว อักษรนับร้อยนับพันเขียนซ้ำๆกันทั่วทุกด้าน ฉันหอบหายใจแรงสายตากวาดมองรอบตัวด้วยความตื่นตระหนก ฝ่ามือของฉันเองก็เริ่มแสบร้อนขึ้นอีกครั้ง ราวกับมีมือมองไม่เห็นกำลังเขียนซ้ำลงไปบนผิวฉันอย่างบ้าคลั่ง ฉันกัดฟันพยายามไม่กรีดร้องแต่ความเจ็บปวดนั้นรุนแรงจนแทบขาดสติ เสียงฝีเท้าหนักข้างหลังเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ก้าวช้าๆแต่มั่นคงใกล้เข้ามาเรื่อยๆฉันหันขวับกลับไปแต่สิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายแทบหยุดไหล เงาสูงใหญ่ที่เคยเห็นบนบันไดปรากฏชัดขึ้นในแสงไฟสลัว ร่างนั้นสูงผิดธรรมชาติบ่าโค้งงอจนศีรษะเอียง ใบหน้าถูกบดบังด้วยผมยาวดำหนาแต่ตาสีขาวโพลนคู่หนึ่งส่องแสงจ้องตรงมา ลมหายใจมันดังครืดคราดเหมือนหายใจผ่านคอที่เต็มไปด้วยน้ำร่างซีดในกรงหัวเราะลั่นแล้วพูดด้วยเสียงแหบแห้ง หนีไปสิก่อนที่เจ้าของที่แท้จริงจะมาถึง ฉันถอยหลังชนผนังหินเล็บจิกเข้ากับพื้นแข็ง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เสียงกระซิบรอบตัวกลับมาดังขึ้นอีกครั้งซ้อนทับกันนับร้อยเสียง หนีหนีหนี ร่างสูงใหญ่นั้นก้าวเข้ามาอีกก้าวเงาของมันยาวเหยียดคลุมทับร่างฉันทั้งตัว ฉันสะดุ้งสุดแรงแล้วพุ่งไปทางเดินแคบด้านข้างที่เพิ่งเห็นในแสงไฟสลัว เส้นทางนั้นลาดลงลึกเรื่อยๆเหมือนบังคับให้ฉันจมดิ่งสู่ใต้ดิน เสียงฝีเท้ายังตามมาไม่หยุด เพดานหินต่ำลงเรื่อยๆจนฉันต้องก้มตัววิ่งมือและหัวไหล่ทะลอกเลือดออกเพราะชนกับผนัง กลิ่นอับชื้นแปรเปลี่ยนเป็นกลิ่นเหม็นเน่าแรงขึ้นทุกก้าว สุดทางมีประตูไม้ผุพังบานหนึ่งตั้งอยู่ มันถูกสลักด้วยอักษรโบราณที่ฉันอ่านไม่ออกแต่กลับรู้สึกเหมือนมันกำลังเต้นเป็นชีพจร ฝ่ามือฉันร้อนเผาขึ้นอีกครั้งอักษรหนีไปเร็วโผล่ขึ้นมาเด่นชัดกว่าเดิม ฉันลังเลมือสั่นไม่กล้าเปิด แต่เสียงฝีเท้าหนักกับลมหายใจแหบครืดของเงาดำกำลังใกล้เข้ามา ฉันจำเป็นต้องตัดสินใจ ฉันกัดฟันแน่นหัวใจเต้นแรงจนร่างกายสั่นสะท้านทั้งตัว มือที่สั่นเทาจับลูกบิดประตูไม้ผุพังนั้นมันเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่แข็งไว้ใต้ดินเป็นร้อยปี ทันใดนั้นเองผิวไม้กลับสั่นสะเทือนราวกับมีหัวใจเต้นอยู่ภายใน เสียงตึกตักดังสอดประสานเข้ากับจังหวะหัวใจของฉันเอง เลือดไหลซึมออกจากฝ่ามือเพราะแรงกำแน่นเลอะเปื้อนบนลูกบิดจนเป็นรอยแดงสด เสียงกระซิบรอบตัวดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่แค่เตือนแต่เป็นการสั่งการ เปิดมันเปิดเดี๋ยวนี้ ขนุกชั่นไปทั้งแขนฉันหลับตาและบิดลูกบิดอย่างแรง ประตูไม้ส่งเสียงคลื่นสนั่นเปิดออกอย่างเชื่องช้า เบื้องหลังคือความมืดมิดที่ลึกกว่าเดิมและความหนาวเย็นที่ทะลุทะลวงเข้าไปถึงกระดูก ฉันก้าวเข้าไปอย่างไม่อาจหันหลังกลับได้อีก ทางเดินยาวทอดลึกลงไปเป็นเกลียวบิดราวกับบังคับให้ผู้ที่ก้าวเข้าต้องจมลงเรื่อยๆเพดานหินหยดน้ำลงมาราวกับหยดเลือดเย็นจัดที่ร่วงกระแทกผิว เสียงฝีเท้าหนักที่ตามหลังมายังคงก้องสะท้อนในทางเดินราวกับไม่มีระยะห่างเลย ฉันหายใจหอบแรงเหงื่อไหลซึมลงบนแก้มปนกับน้ำตาโดยไม่รู้ตัว ทุกก้าวเหมือนก้าวสู่ความลึกลับที่ไม่อาจหยั่งถึง แล้วทันใดนั้นฉันก็เห็นแสงไฟริบหรี่ที่ปลายทาง มันเป็นแสงจากคบเพลิงที่ปักอยู่รอบๆห้องโถงกว้างใต้ดิน ฉันหยุดยืนทันทีเพราะสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าทำให้ขาแทบหมดเรี่ยวแรง ตรงกลางห้องมีแท่นหินขนาดใหญ่สลักด้วยสัญลักษณ์ประหลาด บนแท่นหินนั้นวางกล่องไม้โบราณสีดำมันเงากล่องที่ดูเหมือนมีชีวิต มันขยับเล็กน้อยราวกับหายใจ รอบแท่นหินมีกองโครงกระดูกนับไม่ถ้วนเรียงรายบางโครงยังสวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง หลายกะโหลกยังมีร่องรอยรอยขีดเขียนหนีไปเร็วอยู่บนหน้าผาก ฉันแทบกรีดร้องแต่เสียงกลับติดคอ ฝ่ามือฉันร้อนขึ้นอีกครั้งรอยอักษรนั้นส่องแสงแรงขึ้นเหมือนตอบสนองต่อกล่องไม้ เสียงกระซิบที่เคยกระจัดกระจายบัดนี้รวมกันเป็นเสียงเดียว เสียงนั้นทุ้มลึกหนักแน่นและเย็นเฉียบ นั่นคือสิ่งที่เจ้าพ่อแม่ของเธอทิ้งไว้มรดกจริงของเธอ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบขาด ฉันถอยหลังไปเพียงก้าวเดียวแต่แผ่นหลังกลับชนเข้ากับบางสิ่งที่แข็งแรงและเย็นเฉียบ ลมหายใจแหบครืดดังอยู่เหนือศีรษะ เงาสูงใหญ่นั้นยืนอยู่ข้างหลังไม่ใช่เพียงเงาอีกต่อไปแต่เป็นร่างจริงที่จับต้องได้ มันโน้มหน้าลงมาใกล้จนฉันสัมผัสได้ถึงเส้นผมที่เปียกชื้นร่วงปกไหล่ฉัน เสียงครืดหนักๆดังลอดจากลำคอมัน เปิดกล่องนั้นหรือเธอจะอยู่ที่นี่ตลอดไปเหมือนคนอื่นๆฉันตัวสั่นเทิมหัวใจเต้นแรงจนเจ็บร้าว สายตาจับจ้องไปยังกล่องดำที่ขยับราวกับมีบางสิ่งกำลังรอคอยอยู่ภายใน ฝ่ามือส่องแสงแรงจนร้อนแสบเหมือนถูกไฟเผา ฉันยกมือขึ้นช้าๆราวกับถูกบังคับให้เดินไปยังแท่นหิน เสียงกระซิบรอบห้องเริ่มดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้กลายเป็นเสียงร้องโหยหวนระงม อย่าอย่าเปิดมัน เสียงนับร้อยกรีดร้องทับถมกันร่างโครงกระดูกบางส่วนขยับเหมือนดิ้นรนห้ามปราม ฉันหยุดนิ่งตัวสั่นงันงก แต่เงาดำข้างหลังโน้มตัวเข้ามาอีกก้าวกลิ่นเหม็นชื้นรุนแรงจนฉันแทบสำลัก มันกระซิบเสียงต่ำจนขนลุกทั้งตัว เลือกสะมรดกหรือชีวิตของเธอ หัวใจฉันเต้นรัวแรงเหมือนกลองศึกที่ตีไม่หยุด เสียงสะท้อนภายในห้องโถงใต้ดินดังประสานกับเสียงกระซิบที่ปั่นป่วนทุกเส้นประสาท ฉันยืนอยู่ระหว่างแท่นหินที่มีกล่องดำขยับเหมือนสิ่งมีชีวิตกับเงาดำขนาดใหญ่ที่กดดันจากด้านหลัง ความร้อนจากฝ่ามือทำให้ฉันเจ็บจนแทบจะเป็นบ้าราวกับไฟกำลังเผาอยู่ใต้ผิวหนัง อักษรหนีไปเร็วเรื่องแสงแรงขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นรอยสลักสีแดงบนมือฉัน ฉันก้าวไปข้างหน้าเหมือนถูกดึงด้วยแรงที่ไม่อาจต้านทานได้ ทุกครั้งที่ฉันก้าวโครงกระดูกที่กองอยู่รอบๆก็ขยับตัวส่งเสียงกรอบแกรบเหมือนกำลังร้องขอให้ฉันหยุด บางกะโหลกหันหน้ามาทางฉันดวงตากลวงโบกลับมีประกายสีแดงลุกวาวอยู่ข้างใน เสียงโหยหวนดังระงมขึ้นอีกครั้ง อย่าแตะมันอย่าเปิด ฉันสะดุ้งจนหัวใจแทบหยุดเต้นน้ำตาเอ่อขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่ แต่เงาดำข้างหลังโน้มลงมาใกล้ขึ้นลมหายใจมันเย็นจนกลายเป็นไอเกาะบนต้นคอของฉัน เสียงคลื่นต่ำลอดออกมาอย่าฟังพวกมัน เธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ฉันกัดฟันแน่นมือสั่นเท้าเอื้อมเข้าใกล้กล่องดำทีละน้อย ขณะที่ปลายนิ้วสัมผัสผิวไม้กล่องสั่นสะเทือนแรงเหมือนมีหัวใจเต้นอยู่ข้างใน ทันใดนั้นภาพแปลกประหลาดก็พรั่งพรูเข้าสู่หัวฉัน ฉันเห็นพ่อแม่ของตัวเองยืนอยู่ในห้องที่สว่างจ้า ทั้งสองยื่นมือมาหาฉันแต่ใบหน้ากลับเต็มไปด้วยคราบเลือด ปากของพ่อขยับช้าๆพูดคำที่ฉันไม่เคยลืม ลูกอย่าไว้ใจใครในบ้านนี้ ภาพหายวับไปฉันหอบหายใจราวกับเพิ่งถูกดึงออกจากความฝัน แต่เสียงเงาดำกลับก้องขึ้นชัดเจนอย่าเชื่อภาพลวงตานั่นคือสิ่งที่พวกมันอยากให้เธอเห็น กล่องดำสั่นแรงขึ้นเสียงคล้ายหัวใจเต้นดังตึกตักไม่หยุด อักษรบนฝ่ามือฉันกลับเปลี่ยนแปลงคราวนี้ไม่ใช่เพียงคำว่าหนีไปเร็ว แต่เป็นประโยคใหม่ที่เขียนซ้อนขึ้นมาอย่างเจ็บปวด ถ้าเธอเปิดทุกอย่างจบสิ้น ฉันสะดุ้งเฮือกมือแทบชักกลับแต่แรงมหาศาลบางอย่างยังคงบังคับให้ฉันจับกล่องแน่นขึ้น โครงกระดูกนับสิบรอบห้องลุกขึ้นยืนร่างกระทัดรัดของมันโซซะโซเซแต่ทุกดวงตากลวงกลับหันมาจ้องฉันพร้อมกัน เสียงโหยหวนดังสนั่นจนหินบนเพดานร้าว อย่า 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 แต่เงาดำด้านหลังหัวเราะเสียงต่ำก้องสะท้อน ทุกเสียงที่เธอได้ยินคือเหยื่อที่ไม่กล้าเลือกพวกมันตายไปเพราะลังเล ฉันน้ำตาไหลพรากหัวใจสับสนเจ็บปวดจนแทบขาดใจ สองทางเลือกยืนอยู่ตรงหน้าเปิดกล่องแล้วเผชิญชะตาที่ไม่รู้จักหรือหันหลังกลับไปเจอเงาดำที่พร้อมกลืนกินฉัน เสียงหัวใจในกล่องดำเต้นแรงขึ้นอีกร่างของฉันสั่นสะท้านราวกับกำลังจะถูกดึงเข้าไปทั้งตัว ฉันกรีดร้องสุดเสียงท่ามกลางเสียงโหยหวนของโครงกระดูกและเสียงหัวเราะต่ำของเงาดำ มือฉันกำลังยกฝากล่องดำขึ้นช้าๆทั้งที่ใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่สุดในชีวิต ฝาไม้เก่าแก่ของกล่องดำส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดเหมือนกำลังต่อต้านไม่อยากถูกเปิด แสงสลัวจากคบเพลิงกระพริบสะท้อนกับกล่องที่สั่นสะเทือนแรงขึ้นทุกทีราวกับมีสิ่งมีชีวิตดิ้นรนอยู่ภายใน เหงื่อไหลท่วมหน้าฉันจนแสบตาน้ำตาไหลพรากผสมกันอย่างเละเทะ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก เมื่อฝาเปิดออกเพียงเล็กน้อยลมเย็นจัดก็พุ่งทะลักออกมาเหมือนระเบิดน้ำแข็ง เปลวไฟจากคบเพลิงรอบห้องสั่นไหวแรงบางดวงดับลงทันทีเหลือเพียงเงามืดโอบล้อม ฉันพยายามหายใจแต่ลมในปอดแข็งทื่อ สิ่งที่ปรากฏภายในกล่องไม่ใช่วัตถุไม่ใช่ทองไม่ใช่สมบัติ แต่เป็นเงาหนาแน่นดำมืดลอยหมุนวนราวกับหมอกควันเป็นๆดวงตาหลายคู่ผุดขึ้นในความมืดนั้นตาขาวล้วนๆจ้องมองฉันเหมือนนักล่าเจอเหยื่อ เสียงกรีดร้องนับพันดังประสานขึ้นมาพร้อมกันจนโสตประสาทฉันแทบแตก ฉันทรุดเข่าลงกับพื้นเอามือกุมหูแต่เสียงยังแทรกเข้ามาในหัว ภาพมากมายพรั่งพรูเข้ามาในจิตใจภาพเลือดภาพคนกรีดร้องภาพไฟไหม้และเสียงพ่อแม่ของฉันร้องเรียกชื่อฉันด้วยความเจ็บปวด ฉันกรีดร้องออกมาแต่เสียงของฉันถูกกลืนหายไปในห้องมืดนี้ โครงกระดูกที่ลุกขึ้นยืนรอบห้องเริ่มเคลื่อนไหวบางร่างทรุดลงเหมือนถูกดึงด้วยแรงบางอย่างบางร่างหันไปคุกเข่าต่อหน้ากล่อง ราวกับมันคือเจ้านายเก่าแก่ที่พวกมันต้องสวามิภักดิ์ เงาดำสูงใหญ่อยู่ด้านหลังยังคงหัวเราะต่ำเสียงมันดังสะท้อนก้องเหมือนฟ้าคำรามใต้ดิน เจ้าสืบทอดแล้ว เจ้าคือเจ้าของใหม่ คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายฉันเย็นจนแทบหยุดไหล ฝ่ามือฉันร้อนขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไฟจริงๆลุกไหม้บนอักษรหนีไปเร็ว เปลวไฟเล็กๆสว่างลุกวาบขึ้นบนมือก่อนจะลามไปตามแขน ฉันกรีดร้องพยายามสะบัดแต่ไฟนั้นไม่ทำร้ายผิวมันเหมือนกำลังสลักบางสิ่งลงลึกไปในกระดูก ตัวอักษรใหม่ค่อยๆปรากฏขึ้นกลางฝ่ามือแทนอักษรเดิม เจ้าคือประตู ฉันตัวชาหัวใจเต้นแรงแทบขาด เงาดำโน้มหน้าลงมาชิดหูจนลมหายใจมันกระทบแก้มฉัน เธอคือร่างที่จะปลดปล่อยพวกเราออกไป ควันดำในกล่องพลันพุ่งออกมาเป็นเส้นยาวรัดร่างฉันแน่นเหมือนงู มันแทรกเข้าปอดแทรกเข้าตาและหูฉันรู้สึกเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆเสียงกรีดร้องในหัวดังไม่หยุดเสียงหนึ่งชัดเจนยิ่งกว่าใครทั้งหมด เสียงแม่บ้านคนนั้นผู้หญิงที่เคยเขียนบนมือฉันครั้งแรก เสียงเธอแผ่วแต่หนักแน่นอย่าให้มันออกมาปิดมันก่อนที่สายเกินไป น้ำตาไหลอาบแก้มความเจ็บปวดกัดกินจนสติแทบดับสิ้น แต่ร่างกายฉันถูกบังคับให้ยกฝาออกกว้างกว่าเดิม ควันดำทะลักออกมาเป็นทะเลหมอกดวงตาขาวนับร้อยนับพันลอยอยู่กลางอากาศ พื้นหินสั่นสะเทือนจนเกือบแตก โครงกระดูกทั้งหลายล้มลงราบกับพื้นในท่ากราบไหว้ เสียงหัวเราะของเงาดำดังลั่นสะท้อนจนทั้งห้องแทบแตกสลาย เจ้าทำสำเร็จแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครหยุดมันได้อีก ฉันกรีดร้องสุดเสียงฝ่ามือที่ลุกเป็นไฟสว่างจนแทบมองไม่เห็นอะไร และทุกอย่างรอบตัวก็พลันแตกสลายเป็นเสี่ยงๆฉันล้มลงกับพื้นในความมืดสนิทท่ามกลางเสียงหัวใจของตัวเองที่ดังสะท้อนอย่างบ้าคลั่ง ความมืดเข้ามากลืนกินทุกอย่างจนฉันไม่เห็นแม้แต่เงาของตัวเอง เสียงหัวใจดังตึกตักสะท้อนก้องเหมือนกลองที่ไม่มีวันหยุด ฉันพยายามเอื้อมมือไปคว้าอะไรบางอย่างแต่ในความว่างเปล่านั้นไม่มีสิ่งใดอยู่เลย มีเพียงความหนาวเย็นที่กัดกินผิวและความอ้างว้างที่บีบรัดหัวใจ ทันใดนั้นแสงสว่างเล็กๆก็โผล่ขึ้นตรงหน้า เป็นเพียงจุดเล็กเหมือนแสงหิ่งห้อยในค่ำคืน ฉันจ้องมันด้วยความสิ้นหวังหวังว่าแสงนั้นจะนำทางฉันออกไปจากความมืด แต่เมื่อฉันก้าวเข้าใกล้แสงนั้นกลับขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว กลายเป็นประตูโบราณที่สลักสัญลักษณ์ประหลาดเต็มไปหมด สัญลักษณ์เดียวกันกับที่กำลังไหม้บนฝ่ามือของฉัน ความร้อนแล่นพล่านไปทั้งแขนเหมือนเลือดกำลังเดือด เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวนับร้อยนับพันเสียง เปิดมัน เปิดมัน เจ้าคือประตู ฉันสั่นสะท้านทั้งร่างน้ำตาเอ่อจนพร่าเลือน แต่ในความสับสนเสียงหนึ่งกลับดังแทรกเข้ามาชัดเจน เสียงของแม่บ้านคนนั้นอีกครั้ง อย่าเชื่อพวกมัน เธอคือคนเดียวที่ปิดได้ ฉันกัดฟันจนเลือดซึมออกมาในปากหัวใจประตูทั้งความกลัวและความสิ้นหวัง ฉันเอื้อมมือไปแตะบานประตูแสงสว่างพุ่งออกมาเจิดจ้า ทันใดนั้นภาพมากมายก็พุ่งเข้าสู่หัวสมองฉันอีกครั้ง ภาพของบ้านหลังใหญ่ที่ฉันอยู่กับสามี ภาพห้องโถงหินอ่อนที่สวยงามแต่แฝงไปด้วยเงามืด ภาพพ่อแม่ที่ล้มตายด้วยเลือดนองเต็มพื้นโดยมีเงาดำสูงใหญ่อยู่ข้างหลังพวกเขา ฉันกรีดร้องอย่างเจ็บปวดมือสั่นสะท้านเหมือนกำลังถูกฉีกออกจากร่าง เสียงหัวเราะของเงาดำดังสนั่นขึ้นมาอีก พวกมันตายไปเพื่อให้เจ้ามีวันนี้ ฉันทรุดลงกับพื้นความเจ็บปวดแล่นผ่านทุกเส้นประสาท แสงจากประตูเริ่มดูดร่างฉันเข้าไปทีละน้อย ควันดำทะลักออกจากช่องรอยแยกสอดแทรกเข้าไปในทุกอนูของร่างกายฉัน ฉันหอบหายใจจนแทบขาดใจรู้สึกเหมือนกำลังจมน้ำในความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่แล้ว เสียงพ่อของฉันก็ดังขึ้นมาในหัว เสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่น ลูก เจ้าคือคนเดียวที่จะเลือกได้ว่ามันจะสิ้นสุดหรือมันจะเริ่มต้น หัวใจฉันเต้นแรงน้ำตาไหลไม่หยุด ฉันมองไปที่ฝ่ามือที่ยังคงลุกเป็นไฟ อักษรที่เคยเขียนคำว่า หนีไปเร็ว และเจ้าคือประตู พลันเปลี่ยนเป็นประโยคใหม่ที่สว่างวาบราวกับเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ ปิดมันด้วยเลือดของเจ้า ฉันตัวชาหัวใจแทบหยุดเต้น คำพูดนั้นก้องสะท้อนในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปิดมันด้วยเลือดของเจ้า ฉันมองไปที่ประตูโบราณตรงหน้ามันสั่นสะเทือนเหมือนกำลังจะเปิดออกอย่างสมบูรณ์ เสียงหัวเราะของเงาดำดังขึ้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงกรีดร้องของดวงวิญญาณนับร้อยนับพันดังขึ้นจนแทบแตกสลาย ฉันรู้ ว่าถ้าประตูนี้เปิดออกโลกทั้งใบจะไม่เหลืออีกต่อไป ร่างฉันสั่นสะท้านน้ำตาไหลไม่หยุด และในขณะเดียวกัน ฉันก็กำมีดที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนแน่ในมือ คมมีดเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งแต่ก็เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันยังคงมีความหวังอยู่บ้าง